อันนี้คือผมผู้สูงอายุแล้วนะคะ ผมที่มีอายุเยอะกว่าเพื่อน ส่วนตรงโคนเนี่ยคือน้องค่ะ คือ baby เพิ่งคลอด เมื่อเช้าเพิ่งคลอดออกมาเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราใส่ครีมนวดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งหัว เราบำรุงแต่มนุษย์ป้าเนี่ย มนุษย์ป้าคุณป้าคุณตาคุณยายที่อยู่ตรงปลายนะคะ เอียงหัวแบบนี้ แล้วใส่แค่ตรงนี้ ใส่ปุ๊บแล้วล้างปั๊บ เพื่ออะไรคะ เพื่อ save ปลายผมไม่ให้แตก แค่นั้นเอง ไม่ต้องใส่สูงขึ้นมาถึงขั้นนี้ค่ะ เพราะขั้นนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อันนี้รุ่นพ่อรุ่นแม่และรุ่นตรงปลายเนี่ยเราต้องดูแลเขาเพื่อให้มันปิดเกล็ดผม เพื่อไม่ให้มันแตกปลายนะคะ
เรื่องของผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องของผม การที่จะพาคุณไปดูว่าคุณเหมาะกับผมทรงไหนนะคะ วันนี้ขออนุญาตอัดคลิปที่บ้านเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดนะคะ มีเวลาอัดคลิปที่ร้านเลย เพราะว่ามีลูกค้าตลอด พอมีลูกค้าปุ๊บเนี่ยเตจะมานั่งคุยมานั่งพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่บ้านก็จะต้องเปิดเข้ามาเอาน้ำไปเสิร์ฟลูกค้า มีการปัดกวาดเช็ดถูตลอดเวลา มันจึงไม่สะดวก และ อี พี ต่างๆ เตเริ่มช้าลง สังเกตไหมคะว่าเตแบบปล่อยช้า เพราะว่า ลูกค้าให้เสียงตอบรับดีมาก ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่มาพูดหมดเลยว่าได้ดูคลิปที่เตลงไปก็ดีใจนะคะ ที่ทำและมีคนดูนะคะ ดูเฉยๆไม่ต้องด่านะคะ วันนี้เตจะไม่ได้พาทุกคนไปดูทรงผมหรือวิธีการทำผมนะคะ วันนี้เตจะพาทุกคนมาแยกแยะระหว่างแชมพูกับครีมนวดว่าคุณสมบัติของเขาแตกต่างกันอย่างไร และอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นสำหรับใครนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนแบบสระผมไม่ใส่ครีมนวดนวดกับคนสระผมแล้วใส่ครีมนวดนะคะ เรามาเริ่มกันที่คุณแชมพู คุณแชมพูเนี่ยหน้าที่หลักๆของเขาเลยนะคะ ก็คือทำความสะอาดเส้นผมชำระล้างสิ่งสกปรกที่เรามีเหงื่อ มีรังแค มีควันรถควันอาหารหมูกระทงหมูกระทะที่เรากินเข้าไปแล้วกลิ่นมันติดหัว คุณแชมพูจะทำหน้าที่ชำระล้างออกให้หมดนะคะ นั่นคือหน้าที่หลักของเขา หน้าที่อีกอย่างหนึ่งของเขาคือที่ลูกค้าหรือว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือเขาเปิดเกล็ดผมนะคะ เขาจะเปิดเกล็ดผมออกอย่างนี้เลย ผมมันเป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ในเส้นผมมันจะมีเกล็ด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 เหมือนเกล็ดปลาอยู่ค่ะ ซ้อนซ้อนกันนั่นคือเกล็ดผม เวลาเราสระปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความ บานออก บานออกอย่างนี้นะคะ จึงทำให้ผมเรารู้สึกว่ามันสากมันฝืด และมันรู้สึกว่ามันเออมี volume จับไปนั่นคือหน้าที่สองหน้าที่ของเขานะคะ ส่วนเรื่องบำรุงจากกระเบือ ผมมีรังแค ผมทำสีมา อันนั้นคือ choice ของแต่ละ Product ที่เขาจะนำเสนอว่าส่วนผสมของแชมพูเขาช่วยในเรื่องอะไร ทำสีผมมา ผมงอก ผมขาว หรือว่าผมมีกลิ่นเหม็น หัวเหม็นไว หัวมันเร็ว ผมมีรังแค แชมพูแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเขาก็จะผลิต มาให้เลือกหลายๆสูตรเห็นไหมคะ อันนั้นคือ choice ลองๆแต่หลักๆของเขาคือทำความสะอาดและเปิดเกล็ดผมไม่ว่าคุณจะทำส่วนผสมอะไรมาต้องเปิดเกล็ดผมและทำความสะอาดผม เพราะว่าค่า พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างในแชมพู มันจะไม่เท่ากับตัว conditioner นะคะ เรื่องกรดด่างเนี่ยเตขออนุญาตผ่านนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ get มากเท่าไหร่ที่จะมาพูด เพราะว่ากลัวมันผิดเพี้ยนได้นะคะ ก็คือเตยังไม่ได้รู้เรื่องนี้ลึกก็เลยยังไม่อยากจะเอามาพูดเพราะเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนนะคะ เอาเป็นว่ามันจะเปิดเกล็ดผมสระผมและเกล็ดผมเปิดและผมมันก็จะสากและทำให้ผมเราพองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูครีมนวดกันค่ะ ส่วนคุณ conditioner หรือครีมนวดนะคะ คุณเขาก็จะทำหน้าที่หลักๆก็คือปิดเกล็ดผมค่ะ สระเสร็จปุ๊บมันเปิดออกอย่างนี้ คุณต้องปิดเกล็ดผมนะคะ ทีนี้เตจะมา แยกแยะให้ฟังว่าทำไมถึงมีคนใส่ครีมนวดและไม่ใส่และควรใส่หรือไม่ใส่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นตุ๊ดเหมือนเตเนี่ย เวลาสระผมเขาจะไม่ใส่ครีมนวด เพราะว่าใส่แล้วมันรู้สึกว่าหัวมันเร็วมันฟีบเร็ว เพราะว่าครีมนวดผมส่วนใหญ่มีซิลิโคน หรือมีค่า พี เอช ที่มันหักล้างกันนะคะกับแชมพู เพื่อให้เกล็ดผมมันปิด นั่นคือหน้าที่ของคุณครีมนวดหลักๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ เนื่องจากว่าผมผู้ชายเราตัดบ่อย เดือนเดือนนึงเราตัดแล้ว บางคนไม่ถึงเดือนก็ตัดแล้วนะคะ ผมมันขึ้นใหม่ มันมีผม baby hair ขึ้นทุกวันนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยขึ้นอยู่กับความจำเป็นและความเหมาะสมนะคะ ลูกค้าบางท่านของเตเนี่ยไม่ใส่เลยนะคะ การที่ไม่ใส่เลยเขามีข้อดีค่ะ เขาจะช่วยให้ผมลูกค้าน่ะพองและมี volume แต่ข้อเสียของเขาก็มีนะคะ ข้อเสียของเขาคือทำให้ผมตรงปลายมันแตก เดี๋ยวสมมติว่าเดี๋ยวเตจะสมมติว่าเตผมยาวแล้วกันเนาะ เอาอะไรดีอะ เอาเสื้อแล้วกัน มีเสื้อใกล้มือนะคะอ่ะสมมติว่าเตผมยาวประมาณนี้นะคะ ผมยาวประมาณนี้นะคะ เวลาเราสระผมอะค่ะ เราจะไม่ใส่ครีมนวด ถ้าเป็นคนผมแบนเนาะ จะไม่ใส่ครีมนวดเพราะว่ามันจะฟีบ แล้วเกล็ดผมตรงทุกตรงเนี่ยเปิดหมด ตรงที่เปิดเยอะสุดคือตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงปลายผม เพราะมันคือจุดตรงปลาย เวลามันเวลาเราไม่ได้ใส่ปุ๊บมันจะค่อยๆแตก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 ออก ลองไม่ใส่ประมาณสามเดือนค่ะ มันจะแตกปลายให้เห็นเลยประมาณหนึ่งเซนหรือสามหรือประมาณสามเซน เขาเรียกเซนหรือว่านิ้ว เออช่างมันเถอะประมาณนิดนิดนึงประมาณแค่นี้ค่ะ จะมีความแตกปลายขึ้นมานะคะ นั่นคือคุณอย่าลืมนะคะว่าผมของคุณตรงเนี้ยที่มันยาวถึงตรงเนี้ยมันมีมันใช้เวลาอยู่บนอยู่บนอากาศ อยู่บนแดดโดนลมโดนความร้อนมากี่ปี จากตรงนี้มาตรงนี้ใช้เวลากี่ปี อันนี้คือผมผู้สูงอายุแล้วนะคะ ผมที่มีอายุเยอะกว่าเพื่อน ส่วนตรงโคนเนี่ยคือน้องค่ะ คือเบบีเพิ่งคลอด เมื่อเช้าเพิ่งคลอดออกมาเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราใส่ครีมนวดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งหัว เราบำรุงแต่มนุษย์ป้าเนี่ยมนุษย์ป้าคุณป้าคุณตาคุณยายที่อยู่ตรงปลายนะคะเอียงหัวแบบนี้แล้วใส่แค่ตรงนี้ ใส่ปุ๊บแล้วล้างปั๊บเพื่ออะไรคะ เพื่อ save ปลายผมไม่ให้แตกแค่นั้นเอง ไม่ต้องใส่สูงขึ้นมาถึงขั้นนี้ค่ะ เพราะขั้นนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อันนี้รุ่นพ่อรุ่นแม่และรุ่นตรงปลายเนี่ยเราต้องดูแลเขาเพื่อให้มันปิดเกล็ดผม เพื่อไม่ให้มันแตกปลายนะคะเอียงฟึบใส่ฟึบแล้วล้างออกปุ๊บเลย ไม่ต้องทิ้งนานไม่ต้องนวดนานนะคะ แค่นี้นี่คือการใส่ปิดเกล็ดผมตรงปลายเพื่อ save ไม่ให้ผมแตกปลายนะคะ รบกวนคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้ใส่ใส่เถอะค่ะ ใส่นิดเดียว ใส่แป๊บเดียวแล้วล้างออก เพื่อ save ผมตรงปลายของคุณเวลาคุณไปหนีบผมม้วนผมหรือเป่าผม หรือแค่เดินออกไปให้ควันรถมันโดนอ่ะ มันช่วยลดผมแตกปลายได้มากค่ะ ในเรื่องของการใส่ครีมนวดแค่ตรงปลายนะคะ เพราะฉะนั้น เตแนะนำว่าให้ใส่จะดีกว่า แต่ใส่ให้ถูกวิธีนะคะ อันนี้เคสของคนผมลีบแบนผมตรงนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกใส่ครีมนวดเลยนะคะ แนะนำว่าให้เล็มปลายผมประมาณสัก สอง เดือนครั้งหรือ สาม เดือนครั้ง แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าที่จะเล็มปลายผม เนื่องจากว่าบอกช่างว่าออกนิดเดียวอะ แต่มันเอาออกเยอะอะ ปัญหานี้จะหมดไปนะคะ ถ้าคุณมาที่ Thehouse salon เราเข้าใจคุณค่ะ ว่าเอาออกนิดเดียวเป็นแบบไหน บางทีลูกค้าเตียพูดขึ้นมาเลยนะคะว่า นี่ตัดแล้วเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย เพราะว่านี่คือคำว่าเอาออกนิดเดียวค่ะ เอาออกนิดเดียวคือเราจะดูสภาพผมจริงๆของลูกค้าว่ามันแตกปลายแค่ไหน แล้วเราก็ตัดแค่นั้น ช่างที่ร้านเราตัดแค่นั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่ามันคือกลยุทธ์ <laughs> เอาออกเยอะผมก็ยาวช้าก็มาตัดช้าสิคะ ก็ต้องออกนิดเดียวจะได้ยาวเร็วๆแล้วก็มาตัดบ่อยๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณมาที่ Thehouse salon หรือร้านทำผมใกล้ๆบ้านที่คุณไว้วางใจเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ ให้ไปเล็มปลายออกสักสามเดือนเล็มทีนะคะ ตัดเถอะค่ะ อย่าเก็บไว้ให้เราสางผมแล้วมันรู้สึกว่ามัน มันกรอบมือมันไม่สบายมือนะคะ ถ้ากลัวว่ามันจะสั้นอย่าลืมนะคะ คิดถึงเรา Thehouse salon นะคะ ฝากมาดูคนผมแมลงวันมาจากไหนเนี่ย เมื่อคืนก็กินหมดไปแล้วนะ จะมาเดินตอมอะไรเนี่ย ถึงไหนแล้ว อ่ะ มาถึง ขอโทษค่ะ มาถึงคนผมฟูอยากโศก ผมทำสีมายืดมาดัดมา หรือคนที่หนีบผมบ่อย แนะนำว่าให้ใส่ครีมนวดเป็นหลักๆเลยนะคะ ห้ามขาด สรุปง่ายๆก็คือว่าทุกคนจำเป็นต้องใส่ครีมนวด แต่ว่าต้องใส่ให้ถูกวิธีสำหรับคนที่ผมตรงผมรีบแบนเตก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าให้ใส่แค่ตรงปลายแล้วแล้วก็รีบล้างไม่ต้องทิ้งนาน ส่วนคนที่ผมแห้งผมฟู ผมเสียจากการทำเคมีหรือเป็นผมฟูอยู่แล้วก็ใส่ได้ปกติ แต่ให้เว้นตรงหนังหัวนะคะ เพราะว่าตรงหนังหัวเนี่ยพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีการผลิตน้ำมันของมันอยู่แล้วแหละหนังศีรษะเรารูขุมขนเราอะค่ะ พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยซิลิโคนมันจะไปอุดตันตามรูขุมขนแล้วทำให้เราล้างผมไม่เกลี้ยง ต่อให้เราล้างเกลี้ยงมันก็จะมีตกค้างอยู่ไม่มากก็น้อยค่ะ หลีกเลี่ยงว่าไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่าไอ้ตัวซิลิโคนตัวนั้นมันจะไปทำมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนตรงหนังศีรษะทำให้ผมเราร่วงได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงตรงตรงโคนทุกทุกสภาพผมหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการลงครีมนวดบนโปะบนบนหัวนะคะ ถ้าผมเสียผมฟูให้ใส่ตรงชิดชิดเข้ามาหน่อยแล้วก็ลูดลง แต่ถ้าเป็นผมตรงเลยให้ใส่ตรงปลายแล้วล้างออกนะคะ ใส่เถอะค่ะเพื่อ save ผมของเรา แต่ถ้าเป็นคนผมตัดผมบ๊อบหรือผมสั้นเหมือนเตเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ คนผมสั้นเหมือนเหมือนเตหรือว่าเป็นผมซอยๆไม่ไม่ต้องใส่ได้ค่ะเพราะเราตัดต้องตัดผมบ่อย แต่ถ้าเป็นคนผมยาวระดับบ๊อบลงมา อันนั้นจำเป็นต้องใส่นะคะ โอเค มีรอเรือทำไม โอเคนะคะสำหรับคุณแชมพูกับคุณคุณครีมนวดเขาทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ คุณแชมพูเปิดคุณครีมนวดปิดนะคะ การที่เปิดและไม่ได้ปิดผมจะแตกปลาย ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะคะ ไม่อยากใส่ก็ไม่ได้บังคับ แต่นี้เตมาแนะนำคลิปเล็กๆ เพื่อเรา save ผมว่าเออวันเราอยากไปดัดผมเราอยากทำสี ผมมันจะได้ไม่เสียไม่แห้งมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่สาระนิดๆหน่อยๆมาฝากไว้นะคะ ก่อนจะไป กด Subscribe กดกระดิ่ง ไม่ต้องแชร์ก็ได้ค่ะ เก็บไว้ดูคนเดียวนะคะ ส่วนลูกค้าในเพจร้านของเตทุกคนก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการอย่างล้นหลามนะคะ และก็ขอกราบขอบพระคุณที่ดูคลิปเตจนถึง อี พี นี้น่าจะ อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเตจำไม่ผิด เตจะพยายามหาเวลามาให้ความรู้ เดี๋ยว อี พี หน้าเต plan ไว้แล้วว่าเตจะทำเรื่อง ทรีทเมนต์กับมาร์ค ทรีทเมนต์กับมาร์คเนี่ยเขาทำงานคล้ายกันค่ะ แต่เขาจะมีข้อดีแตกต่างกัน เดี๋ยวเตจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณค่ะ